ถ้ามาดูนะคะ ข้อความจากพระแม่มหากาลีถึงคุณในวันนี้นะคะ ท่านมีข้อความอะไรอยากจะสื่อถึงคุณผู้ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณได้หมายเลข ยี่สิบห้า คามาลาเทวีนะคะ คามาลาเทวี หรือว่าอีกในหนึ่งก็คือพระแม่ลักษมีนั่นเองนะคะ คุณจะมีข่าวดีก็คือนะคะ ความมั่งคั่ง มั่นคงความสำเร็จนะคะ ทางด้านธุรกิจเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่มองหางานใหม่เนี่ย มีดวงชะตานะคะ ที่คุณจะได้ในไม่ช้านะคะ แล้วก็การเงินเข้ามาหลายช่องทาง หากคุณโสด คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอคนที่มีบุคลิกลักษณะหน้าตาที่ดีๆนะคะ ส่วนคนมีคู่เนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่ดีๆในความรักของคุณเหมือนกัน หากคุณมีอาการป่วยนะคะ ก็อาการป่วยจะดีขึ้น จะแข็งจะแข็งแรงขึ้นนะคะ ในไม่ช้าไม่นานนี้ เป็นข่าวดีๆทั้งหมดเลย เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะสำหรับผู้ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ การงานธุรกิจการเงินความรักสุขภาพ